สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนำแฟนบันมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีครับแข่งขันกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเริ่มแข่งขันกันในเวลาบ่ายสองครึ่งแล้วก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางช่องเจ็ดสีในเวลาบ่ายสองครึ่งเช่นกันแฟนมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์รบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวกับศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ซึ่งคู่นี้เป็นการรีแมตช์แก้มือกันนะครับ เป๊ปซี่นะครับเคยชนะมานักมวยจากสุรินทร์รุ่นพี่อายุ สิบเก้า สุรเจ็ดสิบ ซ้อมที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวเป็นมวยขวาครับประเภทเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในขวาคอปั้มตีดีแทงยัดไส้แรงมีหมัดมีศอกเสริมดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงล่าสุดชนะน็อกยกสี่ยอดสยามจอพัทยาในศึกท่อน้ำไทยต่อยร้อยสิบปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ในศึกเกียรติเพชรนะครับ ส่วนศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ดาวรุ่งฟอร์มสดจากศรีสะเกษนะครับ นักมวยจากศรีสะเกษอายุ สิบหก ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกซ้อมค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์เป็นประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีนะครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงอาวุธหลากหลายแม่นคม หมัดหนักศอกคมฟอร์มสดนะครับเพิ่งจะมาสะดุดแพ้ในไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนให้เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวในศึกเกียรติเพชรต่อยหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสี่สุกหน้าพยัคฆ์เมืองชนในศึกเกียรติเพชรนะครับ คู่นี้นะครับแดงได้เก๋าได้กระดูกรูปร่างได้เปรียบส่วนน้ำเงินนะครับศิลาราชหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่าผู้ชนะของคู่นี้ครับคาดว่าจะเป็นเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่ารูปร่างได้เปรียบแล้วก็เคยชนะมาน่าจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นเอาชนะทางด้านของศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ไปได้อีกครั้งนะครับ ต่อกันที่คู่สองของการถ่ายทอดสดมาแทนทั้งคู่นะครับเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy เจนกับอัยลาโกลิตะมวยไทยในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เทพมงคล นักมวยชุมพรอายุ สิบแปดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามไปซ้อมอยู่เชียงใหม่เลยครับที่ค่ายมวย ซี เอ็ม เอ Academy เป็นประเภทอาวุธครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงสาดแข้งต่อยหมัดดีนะครับวงในมีคีบค้ำแทง ไปแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มสดนะครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรดำสิทธิ์เอราวัณในศึกท่อน้ำไทยแล้วก็ชนะคะแนนนิติกรสวนน้ำทานคีรีในศึกเกียรติเพชร ส่วนอัยรากะเปาลิงกี้นะครับนักมวยจากร้อยเอ็ดสมเพชรสมนึกอายุ ยี่สิบสองสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยกระดูกดี ประเภทบูดูดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินหน้านะครับเตะหนักต่อยแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงล็อกลัดตีเหนียวนะครับสู้ดีมีขึ้นตลอดมีหมัดมีศอกเสริมและผู้ชนะของคู่นี้นะครับคาดว่าจะเป็นทางด้านของเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy นะครับหนักแรงทุกลูกจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีฟอร์มสดนะครับการยืนระยะดีน่าเสือสภาพแวดล้อมดีน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะอัยลาโกริตะมวยไทยไปได้ครับ แล้วก็ต่อกันที่คู่รองน้องคู่เอกคู่ที่สามสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างสิทธิชัยซอเดชพันธ์กับเมาคลีเพชรสี่หมื่นในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ซึ่งคู่นี้เป็นการรีแมตช์แก้มือกันนะครับเมาคลีเคยชนะมา สิทธิชัยนะครับนักมวยจากจังหวัดตรังซ้อมค่ายมวยสอเดชพันธ์อายุ ยี่สิบสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเป็นมวยเข่านะครับวงนอกได้วงในดีเดินได้ถอยเป็นครบเครื่องนะครับวงนอกสาดแข้งต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรง ต่อยหมัดฟันศอกคมนะครับสู้ดีแข็งแกร่งแข็งแรงล่าสุดแพ้คะแนนเมาคลี เพชรสี่หมื่นที่ศึกเกียรติเพชรแพ้คะแนนเพชรกิติสจรวรรณในศึกท่อน้ำไทย ส่วนคู่ชกเมาคลีเพชรสี่หมื่นนะครับนักชกจากกระบี่อายุ ยี่สิบสาม สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองค่ายมวยเพชรสี่หมื่น เป็นมวยเข่าดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกประสบการณ์สูงต่อยมาเป็นร้อยนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงวงในขวางหน้าค้ำแทงดีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมกระดูกประสบการณ์สูงล่าสุดชนะคะแนนสิทธิชัยสเดชพันธ์ในศึกเกียรติเพชรแล้วก็แพ้คะแนนเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่สองครั้งซ้อนในศึกเกียรติเพชรแล้วก็ศึก มวยไทยเจ็ดสีนะครับ สำหรับผู้ชนะของคู่นี้ยังคิดว่าจะเป็นเมาคลีเบสชะอวดหรือว่าเมาคลีเพชรสี่หมื่นนะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงมีทั้งนอกมีทั้งในครับน่าจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นชนะสิทธิชัยสเดชพันธ์ไปได้อีกครั้งครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องด้วยนะครับ มวยพักยกสองสี่ครับมวยพักยกสองสี่มวยพักยกรอบหกอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามเปิดในเวทีทุกวันทุกช่องทุกเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยทุกมวยพักยกสองสี่ สนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยกสองสี่ add ไลน์ไปที่ แอท พี เอ เค สองสี่ แอท พี เอ เค สองสี่ มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยกสองสี่ขอบคุณด้วยครับ ไปต่อกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดสัปดาห์นี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างพรเสน่ห์ส.พมิพัฒน์กับ เพชรอภิชาติอภิชาติมวยทีมมวยไทยหรือว่าทางด้านเจ้าเพชรแสนแสบนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์พรเสน่ห์นักมวยรุ่นพี่นะครับจากนครศรีธรรมราชซ้อมค่ายมวยส.พมิพัฒน์อายุยี่สิบหกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเป็นมวยเข่านะครับเดินเตะขวาต่อยขวาวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางแทงยัดไส้ดีมีหมัดมีศอกเสริมใจเกินร้อยนะครับล่าสุดเลยชนะคะแนนชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่ช่องเจ็ดก่อนนั้นก็แพ้คะแนนเก้าล้านสจแดนระยองที่ช่องเจ็ดส่วนเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยนะครับนักมวยจากอุบลตอนนี้ไปซ้อมอยู่ค่ายมวยอภิชาติมวยไทยอายุยี่สิบสามสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทบูดุดันนะครับเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในล็อกลัดตีเหนียวปั้มตีแข็งแรงเตะขาเจาะยางต่อยหมัดดี บูสู้ใจเกินร้อยมีขึ้นตลอดล่าสุดชนะน็อกยกสามสิงห์สโชคมีชัยในศึกเกียรติเพชรแล้วก็ชนะคะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มที่ลุมพินีนะครับ บูดุดันด้วยกันทั้งคู่ผู้ชนะของคู่นี้คาดว่าจะเป็นเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงกว่ายืนระยะดีกว่าจะชนะรุ่นพี่อย่างพรเสน่ห์ส.พมิพัฒน์ไปได้ครับ ไปปิดท้ายกันที่ สาม ตัวคัด สาม ตัวชอบศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตัวแรกชอบไปที่เทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy นะครับ ตัว สอง ชอบที่เมาคลีเบสชะอวด ตัว สาม ชอบที่เพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ